สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้หวานจะมาทำแรนดอมนะคะ ในหัวข้อแฟนในอนาคตของคุณนะคะ จะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เราไปดูกันดีกว่านะคะว่า แฟนในอนาคตของคุณนะคะ เขาจะอยู่ในราศีหรือว่าลักษณะแบบไหนนะคะ แฟนในอนาคต <coughs> ของคุณนะคะ เขาจะเป็นแบบไหนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกัน Queen of Pentacles Page of Wands นะคะ The Hermit สี่ สี่เหรียญนะคะ อุ้ย เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวนะ แฟนในอนาคตคุณนะคะ จะเป็นแบบไหนนะคะ ห้าไม้เท้า เดี๋ยววันขอเปิดไพ่ให้ครบก่อนนะ แฟนในอนาคตของคุณลักษณะเขาจะเป็นแบบไหนนะคะ The Judgment อืม ว่า The Devil The Moon แฟนในอนาคตของคุณลักษณะจะเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ เอ่อ ห้าดาบนะคะ อ่า โดย โดยที่หวัน ที่หวันสัมผัสได้นะคะ จะมีราศีกันนะคะ แล้วก็ราศีมังกรนะคะ หลักๆเลยนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ ธาตุดินนะคะ ซะส่วนใหญ่เนาะ คนคนนี้จะเป็นคนคล้ายๆกับเป็นคนพูดน้อยนะคะ เป็นคนที่หนักแน่นนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับ อ่า สายอาชีพ การงานเกี่ยวกับหมอนะคะ ทหารตำรวจก็ได้นะคะ อะไรที่เกี่ยวกับ เอ่อ ชีวิตอะค่ะ เกี่ยวกับ อาจจะเป็นทหารตำรวจ อ่า ทหารบก หรือว่าเกี่ยวกับ เอ่อ ส่วนใหญ่ที่หวันเห็นมันจะเป็นเกี่ยวกับราชการอะ งานราชการ งานที่เกี่ยวกับความเป็นความตายอะเนาะ แล้วก็คุณทั้งคู่เนี่ยมี มีสายใยที่เหมือนกับว่าเป็น เป็นคู่แท้ทาง มีสายใยทางจิตวิญญาณอยู่อะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นคู่จากอดีตชาติเนาะ เป็นคู่จากอดีตชาติ แล้วทีเนี้ยหวันถามว่าคุณ อ่า topic ของเราวันนี้ก็คือ แฟนในอนาคตเราจะเป็นแบบไหนนะคะ อ่า บางท่านนะคะจะมี จะมีการฝัน ฝันถึงนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะฝัน ฝันถึงว่า เออ เคยไปพบคนคนนึงแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ เร็วๆนี้นะคะ คุณอาจจะเจอนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่า อายุน้อยกว่านะคะ คนคนนี้อ่ะ เขาจะมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย เรารู้จักกับเขา รู้สึกว่าคุ้นเคยกับเขามาแสนนานนะคะ บางท่านบางทีอ่ะ อาจจะเหมือนกับว่าตอนที่เจอหน้าอาจจะไม่ค่อยชอบหน้ากันสักเท่าไหร่ แต่พอคุยๆไปแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ มัน ใจมันตรงกันแบบบอกไม่ถูกนะคะ มันเหมือนมีอะไรสักอย่างที่ ที่คุยกันรู้เรื่องอะค่ะ เออ บาง แล้วก็ เอ่อ จริงๆแล้วอะ วันนี้ก็คือแฟนในอนาคตของคุณอะ คือหวานจะบอกว่าตอนนี้ก็คือที่ไพ่บอกนะคะ energy ที่หวานสัมผัสได้คือ อีกอย่างหนึ่งอะ คุณต้องไปเคลียร์ energy ของตัวเอง energy ที่บางทีอะมันยังมีความซับซ้อน มันมีความ ขุ่นเคืองในใจ ในเมื่อถ้าเกิดว่าเราในใจของเราอะค่ะ ยังไม่ลืมอะไรที่มันแย่ๆ หรือ อ่า อะไรที่มันเป็น negative อะ เราต้องขจัดสิ่งนั้นออกไปจากหัวเราก่อนนะคะ หรือว่าออกไปจากตัวเราก่อน เราถึงจะดึงดูดพลังงานดีๆ สิ่งดีๆเข้ามา บางทีบางครั้งเราอาจจะยึดติดกับสิ่งที่มันเป็น toxic ในชีวิตอะ บางคนอาจจะเจอ toxic relationship ก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษมาก่อน ทำให้เราไม่อยากที่จะ เปิดใจให้กับ รักครั้งใหม่ ถามว่ารักครั้งใหม่อะเราอยากมีไหม เราอยากมีนะคะ ลึกๆอะเราอยากมี แต่บางทีอะความคิดของเราอะเรายังยังคงกักเก็บความเจ็บปวดหรือว่าสิ่งที่เราเคยได้รับไว้อะค่ะ มันเป็นอะไรที่มันเป็นมลพิษทางใจอะให้เราเคลียร์ energy ของเราให้ให้ออกไปให้มันหมดก่อนนะคะ แล้วแล้วคนคนนั้นอะเขาถึงจะเข้ามานะ อันนี้พูดถึงกรณีที่ ยังยังรอคอยใครคนนั้นนะคะ ยังรอคอยใครคนนั้นอยู่นะคะ แล้วคู่ของเราเนี่ยถ้าจะเข้ามาเขาจะมี นะเขาจะเป็นคนที่ เหนียมอายไม่ค่อยพูดค่อยจาสักเท่าไหร่นะคะ ถ้ายังไม่รู้จักแต่ถ้ารู้จักกันอ่ะก็จะพูด ก็จะพูดโอ้โหเยอะเป็นต่อยหอยเลยนะคะ แต่ว่าตอนที่เจอกันครั้งแรกเขาอาจจะดูนิ่งๆ ดูไม่ไม่มีอะไรไม่กระหือ รืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ จะดูเฉยๆเรียบๆ เหมือนไม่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 มีทีท่าว่าจะชอบเราอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่พอคุยแล้วอะรู้สึกเออ มันเหมือนผูกพันทางจิตเนี่ยเหมือนคลิกกันอะไรประมาณเนี้ย นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะให้เราเคลียร์ energy ก่อนนะคะ เคลียร์ energy ตัวเราให้ให้ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา เพราะว่าอันเนี้ย The Moon แล้วก็ เอ่อ ห้า ห้าไม้เท้าเนี่ยมันเป็นความขัดแย้งทางในจิตใจของเราอะการคิดฟุ้งซ่านหรือว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ ที่เราเคยเจอมาอะไรก็ช่าง นะคะ ให้เราเคลียร์ energy อันนั้นก่อน นะคะ ให้มันแบบว่า สิ่งดีๆอ่ะเพื่อเตรียมพร้อมรับสิ่งดีๆเข้ามานะคะ เพราะว่าดวงคุณอ่ะตอนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เจอ นะคะ ที่จะได้เจอคนคนนั้นนะ บางคนก็มีฝันถึงอย่างที่หวานบอกมีฝันถึง ได้ไปพูดคุยกับใครไม่รู้ในฝันอะไรประมาณนี้ บางคนก็เจอแล้วแต่ว่ายังไม่ชอบขี้หน้าครั้งแรกอาจจะไม่ชอบรู้สึกอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอได้คุยกันแล้วรู้สึกว่ามันคลิกแบบบอกไม่ถูกอะเนาะ นะคะ และอีกกรณีหนึ่งก็คือให้คุณไปเคลียร์พลังงานก่อนนะ ให้เคลียร์พลังงานเพื่อพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามานะคะ แต่คนที่คุณจะเข้ามาจริงๆอ่ะมันจะที่หวานเห็นอ่ะจะเป็นราศีมังกรราศีกันนะราศีมังกรราศีกันอาจจะมี นิสัยเด็กกว่าหรือว่า คน อายุน้อยกว่านะคะอืมคนที่จะออกนิสัยผู้หญิงนิดนึงอ่ะเออบางทีก็ติดแม่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะ คนคนนี้นะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่ใช่นิสัยผู้หญิงนิสัยผู้หญิงนี่คือหมายความว่าเป็นคนที่รักสะอาดเป็นคนที่เจ้าสำอางนะคะ เป็นคนสะอาดสะอ้านน่ะถ้าสมมุติเป็นเป็นเป็นหมออย่างเงี้ยก็จะเป็นหมอที่ดูแลผิวพรรณหมอ เขาเรียกว่าอายุรเวชหรือว่าอะไรนะที่แบบว่า อ่า หน้าเด็กตลอดเวลาอะไรประมาณเนี้ย อืม นะคะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองดี หน้าใส หน้าหวาน เหมือนผู้หญิงนะคะ อืม ขาว หน้าหวานตี๋ อย่างเงี้ยค่ะ อืม นะคะ เป็นคนไม่ค่อยพูด ตอน ตอนแรกนะคะ จะเป็นคนนิ่งๆ ดูแบบ เงียบขรึมอะไรประมาณเนี้ย คืออุปนิสัยเขานะ แล้วก็ท่าทางเขานะ เขาจะเป็นทำนองนี้นะคะ ถ้าคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ที่ตามหน้าไพ่ที่หวันเห็นนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เนาะ แล้วยังไงต่อคะ แล้วคนคนนั้นเขาจะ อ่า เราจะเจอเขาได้จากที่ไหนเอ่ย เราจะเจอเขาได้จากที่ไหน โอ้ The Lover ขึ้นมา สักครู่นะ ขออีกห้าใบ Queen of Cup อุ้ย Queen of Cup The Emperor เจอได้เขาจากที่ไหน ทั้งคู่มีจิตวิญญาณผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคู่โซเมทกัน จริงๆคู่กันน่ะ ทุกคนสามารถเป็นคู่กันได้นะคะ เพียงเพราะว่าคนเราไม่รู้ว่าจะเกิดกี่ภพกี่ชาติเนาะ ชาติใดชาติหนึ่งเราอาจจะเคยคบกับเขาก็ได้ประมาณนี้ แต่ว่าชาตินี้เรามี มีโอกาสได้วนมาเจอกันกับคนคนนี้ ซึ่งเป็นคู่เราในอดีต นะคะ อืม เจอกันจาก เดี๋ยวนะ มันจะดูให้ เจอกันจาก เอ่อ ที่ทำงาน เจอกันจากที่ทำงาน หรือผู้ใหญ่แนะนำให้นะคะ หรือว่าสถานที่ที่เกี่ยวกับราชการนะคะ เกี่ยวกับสายงานเดียวกันก็ได้นะคะ อาจจะพบเจอกันนะคะ อ่า ถ้าเป็นการเดินทางก็เดินทางเกี่ยวกับการงานนะคะ อาจจะไปเจอกันนะคะ เดินทางจากการทำงานเนาะ แล้วก็อาจจะมีผู้ใหญ่ นะคะ ผู้ใหญ่ที่เรานับถือนะคะ ทั้งหญิงทั้งชายอย่างเงี้ย แนะนำให้นะคะ หรืออีก หรืออีกในนึงก็คือมีการร้องขอนะคะ มีการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ มีการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณก็ได้ คุณน่ะมีการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ ขอพรในเรื่องของความรักนะ ว่าขอให้ได้เจอคนคนนี้อย่างเงี้ย ขอให้ได้เจอคนคนนี้นะ เร็วๆนะ ให้ ให้ ให้สัมฤทธิ์ผลนะนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้เจอเนาะ เดี๋ยวคุณจะได้เจอคนคนนั้นนะคะ อืม แต่มัน มันก็ตอบไม่ได้นะ เพราะว่า judgment มันตอบไม่ได้ เพราะมันแล้วแต่ แล้วแต่โชคชะตากำหนดอีกทีหนึ่ง จะช้าจะเร็วก็ ก็แล้วแต่บุญวาสนาของเราอีกทีหนึ่งที่เราจะเจอ แต่ถามว่าเจอไหม เจอแน่นอน แต่หวานไม่ให้ ไม่สามารถที่ให้คำตอบว่าเร็วๆนี้ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาค่อนข้างที่จะ ไพ่เขาบอกว่าค่อนข้างที่จะให้มันเป็นไปตามบุพเพสันนิวาสอะ ถ้ามันจะเจอมันก็เจอ อย่างเงี้ย <laughs> ให้เราเหมือนกับว่า เหมือนกับไพ่อะ ให้เราทำ clear energy ของเราก่อนนะคะ ถ้าวันไหนถ้าเรา clear energy ของตัวเอง ให้พร้อมสำหรับที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ คือความรักใหม่ๆเข้ามา ดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาเหมือนเรากลับมารักตัวเอง แล้วบางท่านนะคะไปออกกำลังกายไปเอ่อเสริมสวย ไปทำนั่นทำนี่ ไปสมมุติว่าทำดั้งทำเสริมเสริมจมูก หรือว่าทำตัวเองให้ดูดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางท่านก็ไปแบบเข้าคอร์ส อ่าฟิตเนส อ่าลดอาหารเอ่อลดความอ้วนอะไรประมาณเนี้ยเออให้เราแบบเหมือนกับว่าดูแลตัวเองหันกลับมารักตัวเองประมาณนี้เนาะแล้วแล้วแล้วตอนนั้นอะสิ่งดีๆอะมันจะเข้ามาหาเราเองเหมือนกับว่าเขาจะเข้ามาเองโดยที่เราไม่ได้ ร้องขอถ้าสมมุติถ้าเราจับเจาะจับจดอย่างเงี้ยค่ะว่าเมื่อไหร่เขาจะมาเมื่อไหร่เขาจะมาอย่างเงี้ยไม่มานะคะไม่มาไพ่บอกว่าให้เราเคลียร์ energy ก่อนนะคะ อืมให้เคลียร์ energy ที่มันอยู่ในหัวเราที่มันแบบว่า negative อะค่ะอืมให้มันเป็น positive thinking อะเนาะให้มันแบบดึงดูดรับสิ่งดีๆเข้ามาแล้วคนคนนั้นจะเข้ามานะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูไพ่ Oracle กันดีกว่านะคะว่า ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกกล่าวอะไรนะคะ ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกกล่าวอะไรกับ แฟนคนถัดไปของเราหรือว่าคู่ของเราที่กำลังจะเข้ามาคะ มีอะไรอยากจะบอกคะกับคู่เราที่กำลังจะเข้ามาเนาะ ขอสามใบนะคะ ปีขอสามใบค่ะขอคำแนะนำ นะคะคำแนะนำ สามใบนะ คำแนะนำ Engagement โอเค บางทีมันก็อ่านอ่านอ่านไม่อ่านอังกฤษไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ แต่แต่แต่เท่าที่หวานสัมผัสได้นะคะ คือจริงๆแหละไพ่ให้ clear energy ที่มันดีๆก่อนเนี่ย บางท่านนะคะ บางท่านน่ะ เหมือนกับว่าให้ทำใจยอมรับ ให้ทำใจเปิดรับยอมรับสิ่งที่มัน การให้อภัยอะค่ะ บางท่านเจอสิ่งที่ร้ายๆมาเนาะ อาจจะเจอความรักที่แย่ๆมา อย่างที่หวันบอกอะ ความรักที่มันคลุมเครือ ความรักที่มันแย่มาอะไรอย่างเงี้ย บางท่านไปเจออะไรมาที่มัน ย่ำแย่จิตใจอะ ทรมานจิตใจพอสมควรอะ ไพ่ใบเนี้ยเขาบอกว่าให้เราอะยอมรับนะคะ ยอมรับ แล้วก็ให้อภัยนะคะ ยอมรับและให้อภัยในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ยอมรับและรักตัวเอง หันกลับมารักตัวเอง ให้อภัยตัวเอง รวมถึงให้อภัยผู้อื่น นะคะ แล้วสิ่งสิ่งนี้จะเข้ามา engagement นี่หมายความว่า ถ้าเขาจะเข้ามา เขาจะมาพร้อม การแต่งงาน การเฉลิมฉลอง เห็นไหมคะ คู่บ่าวสาวกำลังสวมแหวน จะมีการมั่นหมายกันเกิดขึ้นนะ จะมีการมั่นหมายกัน จะมี จะมีการขอกันเป็นแฟน จะมาขอมั่นนะคะ ขอมั่นขอกันเป็นแฟน หรือขอแต่งงานนั่นเองนะคะ ถ้าต่อเมื่อคุณเคลียร์ energy พวกเนี้ย ที่มันลบๆพวกเนี้ยออกไปนะคะ คุณจะเจอแต่รักที่ดีๆนะคะ ตอนนี้ให้คุณกลับมาหันมารักตัวเองให้มากๆนะคะ ให้อภัยกับตัวเองในอดีตเนาะ ในสิ่งที่เราเคย เคยทำอะไรไปหรือใครที่ทำไม่ดีกับเรา ให้เราให้อภัยนะคะ แล้วสิ่งดีๆอ่ะกำลังจะเข้ามา คนที่คู่ควรจริงๆกับคุณ คนที่ สามารถที่จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณได้ คนที่ตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่าง แค่มองตาก็รู้ใจนะคะ คนคนนี้จะเข้ามานะคะ พร้อมกับความรักและก็เงินทองนะคะ คนคนนี้จะเข้ามา support ทั้งด้าน ร่างกายและจิตใจนะคะ คนคนนี้เป็นคนดีมากๆเลยนะคะ ที่ที่จะเข้ามา ภายหลังจากที่คุณเคลียร์ energy เนี้ย ถ้าคุณเคลียร์ได้เมื่อไหร่ คนคนนั้นจะเข้ามาทันทีนะคะ เหมือนเราจะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ คนไม่ดีก็ปล่อยผ่านไปเนาะ ไพ่บอกนะคะ ไพ่ Angel นางฟ้านะคะ ค่อนข้างที่จะบอกคุณว่าให้หันกลับมารักตัวเอง ยอมรับในสิ่งที่มัน เคยเกิดขึ้นแล้วนะคะ รักตัวเองให้มากๆ แล้วก็อภัยกับคนที่ร้ายกาจกับเราเนาะ อะไรที่มันไม่ดีที่เราไปพบไปเจออะไรที่มันแย่ๆ อะไรที่มัน toxic ให้ตัดไปนะคะ แล้วสิ่งที่ดีๆกำลังจะเข้ามา หวันตอบได้เลยว่าสิ่งที่ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นมาตอนนี้ engagement เนี่ยมันเป็นการมั่นหมายการขอแต่งงานหรือการเป็นขอเป็นแฟนนั่นเองนะคะ อันเนี้ย เขาจะเข้ามาละคนคนนี้นะคะ หวันก็ ถ้าคุณเชื่อในกฎของแรงดึงดูดนะคะ ถ้ากฎสมมุติถ้าเรา ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆ คิดแต่สิ่งที่ดี อภัยในสิ่งที่ อ่ะ มันอาจจะยาก แต่ว่าถ้า ถ้าเกิดว่าเรา ทำด้วยความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย ฝึกทำบ่อยๆ ฝึกให้อภัยบ่อยๆ แล้วเราจะทำได้ และสิ่งดีๆอ่ะจะเข้ามาหา หวานว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่มันน่า น่าภูมิใจมากๆเลยนะ การให้อภัยคนเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาอาจจะทำตัวร้ายกาจกับเรา แต่เราอะ ก็ยังอภัยเขาได้อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่ดี แล้วเราก็จะเจอคนที่ดียิ่งกว่านี้นะคะ อืม คนนี้พร้อมจะเข้ามา support เราทั้งเรื่องด้าน ร่างกายและจิตใจนั่นเองนะคะ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ โชคดีรับพลังงานบวกๆไปนะคะ อันไหนที่ไม่ดีก็เอาทิ้งไว้นะคลิปคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ